สวัสดีครับลูกศิษย์ทั้งหลาย จำครูได้ไหมเนี่ย จำคุณครูเชาวฤทธิ์ ลำพายได้ไหม คนที่เคยสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับพวกเรา ซึ่งวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่พวกเราไม่ชอบ หลายคนเวลาครูถามเนี่ย บอกว่ามาเรียนอาชีวะทำไมเพราะว่าไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์นะครับ แต่สุดท้ายแล้วครูก็ต้อง ขอขอบคุณพวกเรานะหลายๆคนนะที่เคยเรียนกับครูนะ มาบอกครูว่าหนูจากเคยที่หนูเกลียดคณิตศาสตร์แต่วันนี้หนูรักคณิตศาสตร์อาจารย์ทำให้หนูชอบคณิตศาสตร์ได้ครูก็ภาคภูมิใจนะครับ วันนี้นะครับก็ตั้งแต่ครูได้มาเป็นครูอัตราจ้างซึ่งก็สอนหลายรุ่นนะครับ หลายคนก็เจอหน้าก็จำเขาหน้าได้แต่จำชื่อหน้าไม่ได้แต่ก็ต้องขอบคุณนะลูกศิษย์หลายๆคน ที่เห็นหน้าครูแล้วก็เข้ามาทักทายเข้ามาสวัสดีก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนที่ยังจำครูได้นะครับ มาวันนี้นะครับ จากที่ครูเป็นครูรับจ้างแล้วก็ มาเป็นครูแล้วก็ได้เปลี่ยนสายงานจากครูไปเป็นผู้บริหาร นะ ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่วิทยาลัยการอาชีพบางปะกงตั้งแต่ปี 54 แล้วปี 57 ครูก็ได้มีโอกาสย้ายกลับมาเป็นรองวิทยาลัยการอาชีพ ร้อยเอ็ดนะครับ แล้ววันที่ 4 ธันวาคม 60 ครูก็ได้มีโอกาสขึ้นสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการและไปลงตำแหน่งที่วิทยาลัยเทคนิคบางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับ วันที่ 1 ตุลา 64 ที่ผ่านมานั้น ครูก็ได้มีโอกาสกลับมาบ้านหลังนี้ ความตั้งใจมุ่งหมายก็อยากจะมาพัฒนาบ้านหลังนี้นะครับ จนครูได้กลับมาแล้วก็ได้มาพาพี่น้องนะที่สมัยเคยเป็นครู นะพาลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็มาเป็นครูที่อาชีวศึกษาเรียนนี่แหละนะครับ นะ มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันมาสร้าง ประวัติศาสตร์ร่วมกัน ซึ่งก่อนที่ครูจะเข้ามานั้นนะไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.รุ่งโรจน์ซึ่งท่านก็เป็นครูวิทยาศาสตร์นะท่านก็ได้ทำผลงานไว้หลากหลายผลงานในฐานะเป็นผู้บริหารเช่นกัน รวมทั้งคุณครูที่เป็นลูกศิษย์หลายคนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคุณครูหญิงคุณครู ถาวรอีกหลายๆคนที่ครูไม่สามารถที่เอ่ยชื่อได้นะครับก็ รวมทั้งบุคลากรในวิทยาลัยก็มาพร้อมเพรียงแล้วก็พร้อมใจกันในการประเมินสถานศึกษารางวัลพระราชทานจนสำเร็จนะซึ่งครูก็ถือว่าครูได้มาสร้างประวัติศาสตร์ได้มาสร้าง ความงอกงามให้กับบ้านหลังนี้ ตอนนี้เพื่อให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครูก็ได้มีดำริกับพี่น้องเราที่อยู่ในบ้านหลังนี้แหละนะทั้งเพื่อนครูครูบาอาจารย์ทั้งศิษย์ปัจจุบันว่าเราอยากจะทำให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สวยงามสง่างาม สมกับอดีตที่ถูกกล่าวขานว่าวิทยาลัยสามเหลี่ยมนั้นเป็นทางสาที่สวยงามสง่างามมีคุณภาพไปทางไหนเขาก็จะรู้จักนะครับ เพราะนั้นครูเลยถือโอกาสปีนี้นะเป็นปีที่ครบรอบ 84 ปี และเป็นปีที่เราได้รับเป็นสถานรับรางวัลเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้มาช่วยกัน พัฒนานะบ้านหลังนี้ให้สง่างาม ครูก็ได้ดำริในการที่จะ จัดงานคืนสู่เหย้า ใช้ชื่องานว่าตุ้มโฮมเฮาคืนสู่เหย้าขาวน้ำเงินนะครับ ซึ่งในกิจกรรมในวันนี้ก็จะจัดในวันที่ 13 เมษายน 2566 ครูก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกๆคนที่เป็นศิษย์เก่าที่ยังระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ นึกถึงครูอยู่นะครับ ได้มาช่วยครูพัฒนาบ้านหลังนี้เพื่อให้กับรุ่นน้องได้เป็นที่ศึกษาเราเรียนได้ เป็นที่ให้ความรู้วิชาชีพให้กับชุมชนให้กับสังคมในโอกาสนี้ ซึ่งในงาน ตุ่มโฮมเฮาขึ้นสู่เหย้าขาวน้ำเงินเนี่ย มันจะมีกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมทอดผ้าป่าตอนเช้าตั้งแต่เช้าไปฮอดประมาณบ่ายสาม นะครับ ซึ่งในกิจกรรมทอดผ้าป่าครั้งนี้ก็จะมีอาหารเบาๆนะพวกขนมจีนพวกหยังเนี่ยไว้เลี้ยงไว้ต้อนรับนะมีน้ำมีเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อที่จะบรรเทาให้พวกเราได้กินได้หยัง พอประมาณสัก5 โมงแลง5 โมงแลง ก็จะเป็นงานเลี้ยง งานโต๊ะจีน ซึ่ง ขณะนี้วิทยาลัยสาเหรียญเฮานี่มันจะมีพื้นที่อยู่สองหม่องหม่องหนึ่งคือหม่องที่พวกที่ศิษย์เก่าหรือพวกโตฮู้เลยว่ามันอยู่ข้างบึงพระนานชัย อีกหม่องหนึ่งเนี่ยอยู่อำเภอธวัชบุรีใส่พื้นที่ของวิทยาลัยเกษตรกรรม เทคโนโลยีร้อยเอ็ดนะครับประมาณ50ไร่นะซึ่งตอนนี้ก็มีอาคารหอประชุมอาคารการโรงแรมบ้านพักผู้อำนวยการอาคารเรียน2หลัง และพื้นที่กว้างขวาง เพราะนั้นครูก็คิดว่าใส่พื้นที่ตรงนั้นหนึ่งพวก ศิษย์เก่าก็จะได้ฮู้ว่าวิทยาลัยสามเหลี่ยมเฮานี่หรือบ้านเฮาหลังเนี่ยมีการเติบโตมีการขยายพื้นที่จะได้ฮู้ จะได้มาซอยกันพัฒนาในโอกาสทางหน้านะแล้วก็มันสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ครูอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ให้บอกต่อบอกหมู่บอกพวกนะครับ บอกญาติพี่น้องนะมาหนึ่งคือมาเฮ็ดบุญผ้าป่ากับครู การเฮ็ดบุญผ้าป่าเนี่ยมันสามารถนำไป ลดหย่อนภาษีได้นะครับ 200% นอกจากเฮ็ดบุญผ้าป่าแล้วก็มา ร่วมกิจกรรมงานคืนสู่เหย้ามาพบปะพูดคุย ระหว่างหมู่ระหว่างพวกพี่น้องนะครับ ในวันที่ 13 เมษายน 2556 ที่จะถึงนี้ขอเชิญชวนทุกคนนะครูก็สิท่าต้อนรับพวกเฮาทุกคน ขอให้กลับมาบ้านมาซอยครูพัฒนาในครั้งนี้ สวัสดีครับ